สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันที่ 1 เมษายน 2568 เราเปิดหัวด้วยเสียงนกกาเหว่า ซึ่งร้องอยู่บน ยอดไม้ บน น่าจะเป็นต้นเหรียง อยู่บน หัวผมเอง เรามาฟังเสียงเขาสักหน่อย ครับ วันนี้ผม นำเพื่อนๆมา รู้จักกับ จริงๆก็ได้ทำความรู้จักกันแล้วล่ะใน EP แรกๆผมนำเสนอเรื่อง ไม้ชนิดหนึ่งไม้นี้ก็คือตะเคียนทอง แต่เป็นต้นที่โตมาก อายุ ประมาณ 15 ปี แต่ต้นนี้ผมจะนำเพื่อนๆมา ให้ดูต้นเล็กอายุประมาณ 6 ปี อันนี้ปลูกไว้ริมสวน ไว้ทางเข้าสวน ทางเข้าสวนของผมก็สักประมาณกว้าง 4 เมตร เศษๆแล้วผมก็มาปลูกไก่ตะเคียนทองไว้ตรงนี้ ตะเคียนทอง เป็นไม้เนื้อแข็ง เรามาดูรูปใบของเขา ผมพยายามที่จะเอื้อม ให้ดูรูปใบเป็นใบเดี่ยวปลายดาบ ใบเป็นมัน ข้างล่างมันจะมีถ้าใบแก่ๆจะมีปุ่มปมอะไรของมันอยู่ ลักษณะใบของเขาจะเรียงสลับกันไปแบบนี้ และปลายเป็นปลายดาบ ตะเคียนทองเป็นไม้เนื้อแข็งที่ ในวงการก่อสร้างเนี่ย ใน การใช้งานเป็นไม้เนื้อแข็งที่แข็งมากแล้วก็ นิยมใช้กัน แต่ข้อด้อยของมันก็คือมันโตช้ามาก เพราะฉะนั้นปัจจุบันราคาจะสูง ไม้ในป่าก็คงไม่ค่อยมีแล้วนอกจากป่าดงดิบหรือว่านำข้าวจากที่อื่น เพราะเราปิดป่ากัน เพราะฉะนั้นเราก็มาทำความรู้จักกัน นี่ต้นประมาณ 6 ปี จริงๆแล้วสภาพในพื้นที่ที่ปลูกเนี่ยมันไม่เหมาะสมสำหรับที่จะปลูกหรอก เพราะไม้ตะเคียนเนี่ย เป็นไม้ที่ ต้นสูงประมาณ 35 ถึง 45 เมตร แล้วสภาพสวนของผมตรงนี้จริงๆถ้าเกิด เรานึกถึงสภาพว่า ต้นมัน โตขึ้น เราคิดแบบทฤษฎีเนี่ย เขาบอกต้นสามารถที่จะโตได้ในป่าดงดิบในประมาณ 4.5 เมตร เพราะฉะนั้นที่นี่ก็คงไม่เหมาะสมเท่าไหร่แต่ในความเป็นจริงแล้ว ในการปลูกสวนป่าเนี่ยเราไม่ได้คำนึงถึงว่าเราต้องใช้ lifetime ของมันจนกระทั่งมันอายุจนเป็น100 ปี บางต้นเราอาจจะใช้ก่อนหรือว่าใช้หลังอย่างของผมเนี่ยในสวนออกนอกเรื่องไปหน่อยที่เห็นไกลๆเป็นต้นสักบ้างต้นมะฮอกกานี สักทองมะฮอกกานีก็ปลูกกันเป็น ไม่ค่อยเป็นระเบียบ แต่หมายความว่าถ้าเกิดพออายุใช้งานของเราถ้าไม่จำเป็นถ้าเกิดว่าพื้นที่ที่ มันโตจนขวางทางเดินเราอาจจะ ตัดโค่นแล้วเอามาใช้งาน ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตะเคียนทองตัวนี้ผมตั้งใจที่จะมาปลูกเพราะผมชอบไม้ตะเคียนทอง แล้วมันโตช้ารู้ว่าไม้โตช้าในช่วงชีวิต ของเราเนี่ยกว่าจะได้ตัดโค่นต้นนี้ผมว่าคงไม่มีทางแล้วล่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะได้เห็นในการปลูกต้นไม้ก็คือว่า ในช่วงถ้าเกิดว่า เรา ไม่อายุไม่สั้นจนเกินไปอย่างน้อยอีกสัก10 ปีเนี่ยผมก็จะเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งที่โตตรงหน้าสวนตรงเนี้ยผมขับรถผ่านไปมาผมคงมีความสุข เพราะฉะนั้นพอคิดได้อย่างนี้ผมก็เอามาลงเลย ก็เหมือนกับต้นอื่นๆที่ผมพยายามที่จะถ่ายให้ดู เพราะฉะนั้นการปลูกต้นไม้เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าทุกต้นมันต้องใช้ตอนอายุ50 ปี80 ปีเพราะฉะนั้นอาจจะ มีความจำเป็นถ้ามีความจำเป็นเราอาจจะต้องตัดมาใช้ ต้น ตะเคียนทองต้นนี้ อยู่ที่ ตรงคูน้ำริมคลองไส้ไก่ ในข้างในเพื่อนๆจะเห็น เป็นริมคลองแล้วมีน้ำ ตลอดทั้งปี เพราะว่าโดยสภาพที่พื้นที่ที่ ตะเคียนทองก็ชอบอยู่เนี่ยป่าดงดิบเนี่ยก็จะอยู่พวกริมน้ำ แล้วก็จะขึ้นลักษณะต้นแบบนี้ แล้วก็จะโตช้ามาก คือในช่วงปีแรกเนี่ยถ้าเราบำรุงรักษาเขาดีๆให้เขาอยู่รอดแต่พอปีที่2แล้วก็จะค่อนข้างทนแรงแล้ง ในสวนของผมเนี่ยมันมีอยู่หลาย ต้นมากเพราะฉะนั้นตั้งแต่เกิดต้นที่โตๆแล้วเนี่ยพอหน้าแล้งผมปกติผมปลูกแบบ ธรรมชาติเทวดาเลี้ยงเพราะฉะนั้นผมดูแลในช่วงปีแรก เราก็จะปล่อย พอปีที่2ปีอะไรรักษาก็คือตัดวัชพืชอะไรต่างๆไม่ให้รบกวนแล้วก็ ปล่อยให้โตตามธรรมชาติอาจจะให้ปุ๋ยบ้างปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรต่างๆเขาก็เติบโตได้เป็นอย่างดี จากประสบการณ์การปลูกของผมมันมีหลายสิบต้นผมว่าถ้านับแล้วก็น่าจะ 6-70 ต้นอ่ะ เพราะผมปลูกผสมผสานกันไป ต้นนี้ก็เป็นต้นหนึ่งที่ อยู่แล้วก็ดูสวยงามเพราะว่าตรงนี้ จริงๆแล้วมันอยู่ใกล้ๆกับต้นไม้ที่ผมบอกว่าพื้นที่ถ้าเราพูดถึงทฤษฎีแล้วมันไม่น่า มันอยู่ทางเข้าแล้วถ้าเกิดโตเต็มที่แล้วมันจะลดเข้ายังไงวะ อยู่ใกล้ต้นมหาด ต้นเหรียง ต้นอะไรต่างๆที่ตรง อีกด้านหนึ่งก็เป็นตะเคียนทองอีกเหมือนกันนี่ไอ้ต้นนี้น่าจะ10 กว่าปีแล้ว ไอ้นี่ผมเคยถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นแล้วต้นนี้ ไอ้นี่ก็ตะเคียนทองนี่สภาพต้นที่โตก็ เราจะเห็นได้ข้อสังเกตของมันก็คือตะเคียนทองเนี่ยนี่ผมให้ดูต้นอีกต้นหนึ่งเพราะมันอยู่ใกล้ๆกัน พอโตแล้วเนี่ยมันจะต้นของเขาจะมี เทาขาวแบบนี้ขึ้นเป็นลาย สวยงามมาก นี่คือสภาพต้นที่โตกว่า ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะให้ดูต้นนี้ไอ้ต้นนี้อยู่ในร่องน้ำเลย ไม้ตะเคียนเนี่ยเป็นไม้ที่มีพวกน้ำมัน มีพวกชันพวกอะไร จะอยู่เพราะฉะนั้น เราจะได้ยินถ้าเกิดเราตัดไม้ อายุมากๆเนี่ยบางทีเอามาทิ้งไว้จะมีน้ำมันไหลเยิ้มออกมา เคยได้ยินเพื่อนๆอยู่เป็นบ้านพักข้าราชการแล้วก็มี อยู่ๆก็มีน้ำมันน้ำอะไรสักอย่างเป็นน้ำมันไหลลงมาจากเพดาน ก็เช็คไปเช็คมาก็บอกว่าเป็นจากตะเคียนทอง แล้วเผอิญก็มีความเชื่อนี่ก็นอกเรื่องไปหน่อย คนอยู่ในบ้านรู้สึกเจ็บไข้ได้ป่วยก็ เป็นเรื่องความเชื่อในตำนานกันก็ไปหาหมอก็บอกโอ้โหมันมาจาก ไอ เอฟเฟกต์ของพวกตะเคียนเนี่ยนางตะเคียนอะไรต่างๆในสวนผมบอกแล้วมีหลายต้นแต่ผมก็ไม่ได้ลบหลู่ไม่ได้คิดในเชิงว่าไม่มีหรือว่าผมบอกว่าจะอยู่ก็อยู่ไม่เป็นไร แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่รู้ก็คือเป็นไม้ที่มีน้ำมัน บางต้นเนี่ยพอโตสักหลายต้นในต้นเนี่ยในสวนเนี่ย อายุ10-15 ปีนะมันจะแตกเป็นน้ำมันเป็นชันออกมา ก็ต้องดูแลกันต่อไป นี่ก็มาให้ดูกันว่าในสภาพของต้น ตะเคียนทอง ตะเคียนทอง นี่อายุ6 ปีต้นนี้ ปลูกไว้ลงริมคลองเลย แล้วก็ สภาพมันเป็นอย่างนี้ เขาชอบน้ำเขาชอบ ที่ชื้นเอาอย่างนั้นดีกว่า ถ้าพูดกับคล้ายๆกับไอ้ยางนานั่นแหละก็ถ้าเกิดเราไปปลูกที่ดอนมากเนี่ยตะเคียนยังอยู่ได้แต่ว่ายางนาเนี่ยค่อนข้างจะไม่ได้เพราะฉะนั้นจะอยู่รอดอัตรารอดจะน้อย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองดู บทสรุปในที่อยากจะให้บอกก็คือว่า บางครั้งเราทำสวนป่าเนี่ยเราไม่ได้คิดในเชิงทฤษฎีมากนักว่าต้นนี้มันต้นมันจะสูง40เมตร50เมตรเพราะฉะนั้นเราจะไม่มาอยู่ตรงนี้ตรงนั้นต้นมันจะโตแล้วมันจะเบียดบังนอกจากว่าชัดเจนจริงๆว่ามันจะโตภายในกี่ปีกี่ปีไอ้นี่มันอายุมัน ตะเคียนทองเนี่ยอายุมัน 50-60 ปี อย่างที่ผมบอกก็ ในช่วงชีวิตผมเนี่ยก็คงไม่ได้เห็นต้นที่มันโตขนาดนั้น แต่อย่างน้อยที่สุดในชีวิตผมเนี่ยผมเชื่อว่าอีกสักประมาณ10 ปีเนี่ย ก็คงได้เห็นความสวยงามที่อยู่ ต้นตะเคียน2ต้น อยู่ขนาบข้าง2ประตูพอขับรถเข้ามา คงได้ดูและมีความสุข ก็เหมือนกับไม้ต้นอื่นๆ ที่อยู่ในสวนที่ ผมถ่ายให้เพื่อนๆได้ดู ก็จะปลูกใกล้ๆกันบางต้นก็เกิดขึ้นมาเองผมก็ปล่อย อย่างต้นสักเนี่ย วันนี้อาจจะดู อยากจะบอกถึงวิธีการบอกไอ้ปลูกตะเคียนให้ดูตะเคียนแต่ว่า มาจบลงเลยที่บอกว่าวิธีการปลูกต้นไม้ก็แล้วกัน นะครับ ก็ บางครั้ง เราก็มองวัตถุประสงค์ของเรา ในการที่จะเห็นภาพ ในสวนของเราว่าออกมาเป็นอย่างไร อย่างในสวนของผมเนี่ยอย่างต้นเนี้ยก็ ต้นที่ถ่ายดูตะกี้นี่คือก็ตะเคียนทองเหมือนกัน ต้นโตแล้วแต่อายุไอ้นี่ปลูก อายุ ร่วมจะ10น่าจะ11 12 ปีละ ต้นนี้ อยู่ใกล้ๆกับต้นมหาด เพราะฉะนั้น การปลูกต้นไม้มันอยู่ที่วัตถุประสงค์ของเรา ไม้ที่อายุไอ้ความสูงใกล้เคียงกัน เราก็พยายามที่จะหลีกห่างมันหน่อยหนึ่ง อย่างต้นใน มหาดต้นนี้ความสูงมันจะน้อยกว่าต้นเหรียงที่เห็นใบเป็นคล้ายๆกับ ต้นสตอหรือมะขามนั่นน่ะมันความสูงแตกต่างกันมันก็อยู่ร่วมกันได้ เพราะฉะนั้น ก็คงจบคลิป ที่จะบอกเพื่อนๆเพียงแค่นี้ การปลูกต้นไม้อยู่ที่วัตถุประสงค์ของเราว่าเราต้องการที่จะเห็นอะไร เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำตามสิ่งที่เราคิดวัตถุประสงค์ที่เราต้องการ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์อย่าลืมติดตามช่องสวนป่าสิรินันดาห้วยยอด ตรังทั้ง YouTube และ Facebook ด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ